ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็วันนี้ผมพามาดูหน้างานนะครับ ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ตรงนี้อยู่ที่อำเภอเสาไห้นะครับ เนื้อที่นะครับทั้งหมดขนาด สิบ ไร่นะครับ ขุดทำโคกหนองนานะครับ โดยมีบ่อน้ำนะครับ ทั้งหมด สาม บ่อนะครับ แล้วก็มีคลองไส้ไก่นะครับ ล้อมรอบพื้นที่นะครับ แล้วก็มีคันล้อมนะครับ ล้อมรอบพื้นที่นะครับ ที่เราเห็นอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ ลูกกลางนะครับ ตรงนี้มีขนาดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ ความลึกของบ่อลูกนี้นะครับ จะอยู่ที่ หก เมตรนะครับ เอ่อ ตอนนี้นะครับ พื้นที่ที่เนี่ยนะครับ เวลาเราลึกลงไปประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ก็จะมีน้ำซึมออกมานะครับ แล้วน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบ่อที่สองนะครับ ซึ่งบ่อที่สองเนี่ยเราขุดแล้วเราทำไม่เสร็จนะครับ แล้วก็เช้ามาเนี่ยนะครับ น้ำก็เต็มบ่อเลยนะครับ เอ่อ ผมก็เลยต้อง <laughs> เอาเครื่องมาสูบน้ำบ่อลูกนี้นะครับ ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันจะน้ำเยอะ พอน้ำเยอะแล้วมันจะใช้เวลาในการสูบน้ำนานนะครับ ก็จะต้องคอย เอ่อ สตาร์ทเครื่องแล้วก็คอยขอดน้ำเอาไว้นะครับ ทางด้านมุมนั้นนะครับ จะเป็นโคกนะครับ ที่เป็นโคกปลูกบ้านนะครับ แล้วก็จะหันหน้าเข้าหาบ่อนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น เอ่อ ถนนทางเข้าหลักนะครับ บ่อลูกนี้นะครับ ลูกใหญ่ที่เรากำลังขุดนะครับ มีขนาด สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ ส่วนถัดมาทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นบ่อลูกกลางนะครับ แล้วก็จะมีลูกเล็กอีกลูกหนึ่งเป็นบ่อวงกลมนะครับ รูปทรงของบ่อที่นี่นะครับ จะเป็นรูปทรงฟรีฟอร์มทั้งหมดนะครับ ลูกนี้เราก็ยังขุดไม่เสร็จนะครับ น้ำมันมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ใสมากนะครับ อันนี้เป็นน้ำที่มันขึ้นมาเองนะครับ จากพื้นดินนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ มันเป็นสีฟ้านะครับ ลูกนี้นะครับจะลึกประมาณ สี่ เมตรนะครับ ก็ขุดได้ประมาณครึ่งบ่อนะครับ ตามเงาที่เราเห็นกันนะครับ ประมาณครึ่งบ่อนะครับ ตรงนี้ลึกไปแล้วนะครับ แต่ว่า เอ่อ น้ำมันขึ้นมาเยอะนะครับ แล้วก็ เอ่อ ผมไม่ได้เอาเครื่องมาสูบตอนแรกนะครับ มันก็เลยไม่ทันนะครับ ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะครับ นี่อันนี้ประมาณคืนเดียวนะครับ อันนี้คืนเดียวน้ำก็เต็มเลยนะครับ เต็มบ่อเลย ก็เดี๋ยวรอให้ขุด เอ่อ ลูกกลางให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อยย้ายมาขุดลูกนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ เอ่อ เอาน้ำเนี่ยนะครับ ใส่ไปลงบ่อลูกนั้นได้เลยนะครับ ระหว่างรอนะครับ ใสมากนะครับ น้ำเป็นสีฟ้านะครับ ก็มันขึ้นมาจากพื้นดินชั้นล่างนะครับ ก้นบ่อนะครับ คือผมลองสังเกตนะครับ ที่เนี่ยนะครับ มันเป็นดินคล้ายๆ อ่า เป็นหินผุนะครับ ที่อยู่ข้างล่างนะครับ ปรากฏว่ามันก็เหมือนกับหลักการของเครื่องกรองน้ำนะครับ น้ำที่ผ่านการกรองนะครับ ผ่านชั้นดิน ผ่านชั้นหินนะครับ มันค่อนข้างที่จะใสนะครับ แล้วมันผ่านการกรองอย่างละเอียดนะครับ มันก็เลยไม่เป็นสีขุ่นๆนะครับ เหมือนบางพื้นที่นะครับ บางพื้นที่อาจจะใสแต่ว่าใสไม่ได้ใสอย่างนี้นะครับ แต่อันเนี้ยมันเป็น เอ่อ ก้นเนี่ยมันเป็นหินด้วยนะครับ ผสมหินคล้ายๆหินผุนะครับ น้ำมันก็เลย เอ่อ ค่อนข้างที่จะใสมากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องสูบออกนะครับ ลูกนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ขุดให้มันเสร็จนะครับ เพราะว่าความลึกยังไม่ได้นะครับ แต่ว่าน้ำมันขึ้นมาก่อนนะครับ ระหว่างนี้นะครับ ระหว่างที่คนขับแมคโครนะครับกำลัง ขุดบ่อลูกกลางอยู่นะครับ ทางผมก็ได้ทำการตีลายนะครับโรยเส้นปูนขาวนะครับทำแนวของคลองไส้ไก่นะครับ ที่นี่นะครับเราจะทำคลองไส้ไก่นะครับ กว้างประมาณ สี่ เมตร นะครับ ความลึกก็ประมาณ สอง เมตรนะครับ โดยคลองไส้ไก่ที่เราขุดนะครับ มันจะเป็นรูปทรง freeform นะครับ แล้วก็เราจะขุดคลองไส้ไก่นะครับ ดินที่ได้นะครับ จากคลองไส้ไก่ เราจะเหวี่ยงขึ้นมาทำเป็นคันล้อมรอบพื้นที่ตรงนี้นะครับ กว้างอยู่ที่ประมาณ สาม เมตรนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ รอบพื้นที่นะครับ โดยคลิปนี้นะครับจะเป็น อี พี แรกนะครับ ก็อาจจะยังหลาย ๆ ท่านอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นแบบนะครับที่ได้ทำ ไว้ดูคร่าวๆนะครับ ให้หลาย ๆ ท่านได้ลองนึกภาพจินตนาการดูก่อนนะครับ ว่าถ้าทำเสร็จแล้วนะครับ มันจะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงจุดนี้นะครับ บริเวณทางด้านนี้นะครับ จะเป็นโคกนะครับทำเป็นที่พักอาศัยนะครับ ก็อาจจะเป็น บ้านน็อกดาวน์หรือว่าเป็นกระต๊อบหลังเล็กๆสักหลังหนึ่งนะครับ เอาไว้เก็บของนะครับ แล้วก็เอาไว้เป็นที่นั่งพักผ่อน นะครับ บริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น ไร่นะครับถั่วเขียวนะครับปลูกถั่วเขียวด้านหลังนะครับ เดิมพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็น ไร่ข้าวโพดนะครับ แล้วก็จะมีต้นยางนานะครับ ด้านหลังนะครับ ต้นใหญ่ นะครับ ที่ตรงนี้อุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็บรรยากาศดีมากนะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็น อี พี แรกนะครับ เอามาให้ได้ชมกันก่อนนะครับสำหรับหน้างานที่จังหวัดสระบุรี นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ อี พี ที่สอง ผมจะมาอัปเดตความคืบหน้านะครับ แล้วก็จะมา อธิบายนะครับ ความลึกนะครับของบ่อน้ำนะครับ ขนาดบ่อน้ำแต่ละบ่อนะครับ แล้วก็รูปทรงของพื้นที่นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาอัปเดตกันให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ หลังจบคลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ